มาแล้วครับ ปลาเข็งตัวแรก ผมว่าละยังไทยเหยื่อ ถุงแยงเลยไม่เดี๋ยวมา หลังนี้ถืกพี่น้อง หลังนี้ถืก ปลาดุก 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 ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ หม่องที่ผมบอกว่าหมายเด็ด หมายปะทอนี่พี่น้อง โอ้ย หามึงเอ้ย นี่พี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้ว นี่ ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้อง เดี๋ยวฟ้าวเอาขึ้นก่อนเด้อ เดี๋ยวฟ้าวเอาขึ้นก่อน มันละหลุด นี่พี่น้อง ลาวแล้วบ่คันเบ็ดนะ
พรานจา อาชาไนย
เสื้อแล้วบ่
ยังกัดเสือมันยังเห็นอยู่บ้าวะ
ไว้ เสียบไว้
พี่จะน้อยผมก็จะซื้อนะ
ฮะ
พี่จะน้อยลงไปซื้อมันยังเงี้ยนพูดนะ ปลาเค็งกิน
บ่
เออ
โอ้ เฮ็ดเองเลยบ่ โอ้มันกะคักป่านนี้แล้ว
กุ้งหลายแล้วครัว
ฮะ
กุ้งหลายข้างในเลย
บ่ โอ้กอยคือละได้การเนาะ
คนนั้นก็ทึกกระลุงเอามูตวาดทึกกัน
โอ้ ผ่านจ่าเราเอ็ด รอบเองเลย เล็กอันเขาเอ็ดอันทางนั้นละวันนี้
เออไม่มีนะ
ในการจังน้อยจังเสื้อเนาะ
ตรงนั้นซื้อ
อ่ะโอเค อุ่มไผ่แฟมิลี่สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุคูสุคนที่มาเบิ่งคลิปนี้นะครับเด้อ คลิปนี้ก็ละพาพี่น้องมา หาซื้อเบ็ดครับผม เบ็ดคันเบ็ดเฮาประมาณ40กว่าหลัง ซื้อไปแล้วเทื่อหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันไม่ได้ป่าพี่น้องเอ้ย ซื้อไปละ40กว่าหลัง เบ็ดก็ไม่ได้ซื้อเบ็ดก็ไม่ได้เหล่าเองหรอกซื้อมา โอ้มองนี้เป็นแต่ได้เขียดแต่แอะเนาะ หาการเขียดแต่แอะซื้อเหยื่อลอยเบิ่งได้เนาะพี่น้อง เอ้าเดี๋ยวเธอหน้าก่อน เบ็ดก็สั่งมาในนี้ครับ250คัน50คัน200บาทรวมส่งพอซื้ออยู่ได้พี่น้องเอ้ย เอ้าลองเบิ่งละหมานอยู่บ่มื้อนี้ นี่เฮากะเป็นไส้เดือน ขุด วังเย็นนั่นแหละ ลองเบิ่ง ปลาหลายได้นี่ ลองลอยย่อจะดุ้งเขาเบิ่งก่อนนะจากบาท <laughs> ลองย่อเบิ่งก่อนจากบาท โอ้เพิ่นซื้อเบ็ดไว้แล้วนี่มีแม่นถึกแล้วบ่นี่ โอ้ยบ่มี เอาลองย่อเบิ่ง อึ๊บ โอ้เพิ่นละเอากุ้งได้นี่เนาะพี่น้อง นี่ เพิ่นซื้อรอกุ้งไว้เอ้า โอเค เอาไปซื้อเบ็ดอยู่ข้างหน้าดีกว่าไป ผมละซื้อให้พี่น้องเบิ่งจัก2-3หลางเด้อ คลิปมันจังไม่ยาวปานเลย คันซื้อคู่หลางนี่โอ้คลิปยาวพี่น้อง เหยื่อเฮาก็เป็นไส้เดือนครับ ขุดวงเวียนนี่แหละ วิธีเกี่ยวเหยื่อครับผม เกี่ยวจักสองรอบ สองรอบ สามรอบ แล้วแต่ คือเมื่อยเร็วแท้นี่ <laughs> เมื่อยง่ายขนาดพี่น้องเอ้ย เอ้า หาดละ ประมาณนี้แหละ กะเสื้อจมเด้อพี่น้องเด้อ เสื้อเหยื่อไส้เดือน เสื้อเฮาเสื้อจม ไม่ได้เสื้อลอย กะไม่ต้องเอาจมน้ำคัก ถ้าจมคักมันละเป็นพวกกะปูพวกเปลือกมากินนะพี่น้อง ประมาณนี้ นี่จมประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปเสื้อหลังต่อไป บรรยากาศยามมื้อแลงครับ โอ้ สุดยอดครับผม อีสานบ้านนา บรรยากาศดี อยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่นะครับ เอาใจซอยพี่ซอยน้องเด้อครับเด้อ คนอยู่ไกลไปเฮ็ดงานอยู่ไกล อยู่ต่างจังหวัด อยู่กรุงเทพฯ อยู่ต่างประเทศ สู้ๆ ครับ ช่วงนี้ก็โรคระบาด เอ้า อุ่มไผ่แฟมิลี่ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องครับ ผู้เว้านี่ก็จักละรอดมีรอด <laughs> โรคผีบ้าอันนี้ก็จักละวิดยามเลย <sighs> อ่ะ มีเป็นเพสู้ไปนำเดียวครับ <coughs> หลังนี้มีแนวดึงครับพี่น้อง ปลาน้อยบ่ โอ้ ปลาน้อยอีหลี เหยื่อร่อนครับ คือผมบอกนั่นแหละ เฮาซื้อเหยื่อไส้เดือนนี่ เหยื่อมันร่อนเร็ว เฮาต้องได้ถ่ายเหยื่อดุ ปลาน้อยมันมักมาแหบ นี่คือพวกเหยื่อลูกกบ เหยื่อเขียด ช่วงนั้นเฮาไม่ได้ซื้อ เฮาไม่ได้ถ่ายเหยื่อดุ ซื้อแล้วก็แล้วช่วงนั้นนะ แต่ไส้เดือนนี่เฮาได้ถ่ายเหยื่อดุพี่น้อง มันร่อนเร็ว เอ้า ย่างเลาะเบิ่งต่อ ผมซื้อยังมีครบเลยพี่น้อง เหลืออยู่ได้ แต่ว่าย่างเลาะเบิ่งก่อน มาแล้วครับ ปลาเข็งตัวแรก ผมว่าละย่างถ่ายเหยื่อ อ้าย ถุงแยงไปมิดเอามา ปลาเข็งน้อยครับ นี่ ปลาหมานเข้ามาแล้ว ปลาหมานตัวแรก เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูปลงเพจ โอเค ถุงแยงเฮาไม่ได้เอามาพี่น้อง เอ้า เอ็ดเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอปล่อยไปเด้อ มันตัวน้อย เฮาจั่งเสื้อเหยื่อใหม่ มันตัวน้อยพี่น้องนี่ เอาไปก็กินไม่อิ่มดอก เอาไปเพื่อมันแพร่พันธุ์ให้มันใหญ่ นี่พี่น้อง อ่ะ ไป <coughs> ถ่ายเหยื่อใหม่ก่อน มันหมานแน่เด้อ ปู่เด้อ ย่าเด้อ ลูกหลานขออยู่ขอกินแน่เด้อครับ มาหาอยู่หากิน ทุกข์ยากปะหมอง หาอยู่หากินไปเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงน้องเลี้ยงนุง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงโพะเลี้ยงปี้ เอา นี่พี่น้อง เสื้อแต่เว้นหลายกะละประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ปลาน้อยมันกินก่อน ส่วนมากละเป็นปลาเข็งเด้อพี่น้องเด้อ เอา จะมาลุ้นนำเดียวครับ ครับพี่น้อง ผมก็ได้เสื้อเบ็ดครบเลยเด้อ เบ็ด 40 กว่าหลังครับพี่น้อง โอ้ เมื่อย เสื้อเบ็ดนี่เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มีคือเสื้อรอบ เสื้ออันแนวอื่นได้ เสื้อเบ็ดนี่เมื่อย เมื่อยขุดเหยื่อ เมื่อยย่าง มันได้ก้มดุพี่น้องเอ้ย เฮาแฮ่งเหยื่อ เฮาแฮ่งเสื้อเหยื่อใส่เดินนี่ แฮ่งได้ถ่ายเหยื่อดุพี่น้องเอ้ย โอ้ เมื่อย เอา ตอนแลงจะมาลุ้นนำเดียวครับพี่น้อง แบตกล้องกันละเมิดละ โอเคครับ เดี๋ยวมือชาร์จแบต มือกินข้าวกัน ตอนแลงจะมาลุ้นนำเดียว ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดเวลาเฮามายามเบ็ดละ 1 ทุ่ม 51 นัดกับพรานจาไว้ว่าทุ่มครึ่ง แต่เพิ่นยังบ่มาอยู่ครับ ก็เลยชวนน้องมา ชวนน้องมานำมื้อนี้ เอ้า เดี๋ยวขอขุดไส้เดือนก่อนครับ ไส้เดือนหมด เหยื่อหมด หน่อจกอยู่เซอเนาะ หน่อจกเนาะ ไอ้ถือขึ้นมา นั่นนะ ถือมาดู พาน้องลามาเอาประสบการณ์ก่อนมื้อนี้ เอา เดี๋ยวขุดเหยื่อก่อนครับพี่น้อง เหยื่อเฮาหมด
กลางคืนบ่ค่อยเห็นหุ่งปานเลยพี่น้อง โอ้ มดกะหลาย
หาคุบเขียดก่อนพี่น้อง เอาเขียดไปเสื้อพร้อม โดดละ บ่ค่อยเห็นหู ได้แล้วพี่น้องตัวหนึ่ง เป็นเขียดจะแอะอ๋อคักแล้วครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวหาตัวต่อไป ไปพี่น้อง ได้เวลายามเฮาแล้ว ใส่เดินมาหาม มาฝากพี่ เออ มาขวามือ ใครอยู่ครับ ได้น้องมาซอย ได้น้องมาซอยถือ กะสะดวกขึ้น ครับเอ็ดผู้เดียวนี่โอ้โหบ่ค่อยสะดวกไปเลยได้เมื่อยพร้อม เอาเขาได้คนจับ คนจับคนบ่ายซอยขึ้นนี่กะใครอยู่ ไป เป็นแต่ซื้อเบ็ดกบขนาดพี่น้องบนนี้ โอ้ระวังหลุมเด้อ โอ้ย ตกหลุมครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ ขาเกือบขลุย อ่ะใส่เดินมา โอ้แม่งกะไหลทั้งแมงทั้งยุง สีโซฟังอยู่พี่น้องเอ้ยมันคือหน่อยแท้มาไหม จักแมงจักยุงสีซออิงอ่างอิงอ่างอยู่หูนี่ ไป หอย โอ้หอยปัง โอ้ยเก็บหอยพร้อมแล้วเฮาบาดนี้ หอยเฮาเอาไปซื้อปลาเอ็นก็ได้
หากินบ่
มา เหยื่อไส้เดือนมา
ผู้ใหญ่เบี้ยว
อ๋อ อ่ะ เนี่ย เปิดฝา เปิดฝา พรานจ๋าโทรมาเลยพี่น้อง เพิ่นเอาเบอร์พ่อเพิ่นโทรมา ฮัลโหล มาแล้วได้
เจ้าไปแล้วบ่
มาดู มาดู
เออ คนเราเข้าไป เขาไปขุดก่อน
โอเค โอเค
เออ ขุดเหยื่อทางเด้อ
ลงมาเหือหน้าแล้วก็ขุดอยู่ ก็มีหลายปลาเลอพอได้อยู่
บ่ถืออยู่บ่
บ่ บ่ ยังบ่ถืออยู่ กำลังถ่ายเหยื่อ
เออ ถ่ายเหยื่อรอบแรก
เออ เอา ฟ้าวมา
เนาะ ปลามันบ่สูง
เออ เอา ฟ้าวมา ฟ้าวมา
เออ เออ
เออ เออ นัดเดียวทุ่มครึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ 2 ทุ่ม 21 หลังนี้ถืกพี่น้อง หลังนี้ถืก ปลาดุก ปลาดุก ว้าว ปลาดุก ปลาดุก ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ หม่องที่ผมบอกว่าหมายเด็ด หมายปะทอนี่พี่น้อง กลางเว็นพี่น้องอาจจะจื่อได้อยู่เด้อ เอาขึ้นก่อนมาละหลุด หนึ่ง สอง สาม หลุด โอ้ย พี่น้อง ขนาดผมฟ้าวเอาขึ้นได้ โอ้ เสียดายเด้เนาะ ปลาดุก เอ้า มีเป็นเพื่อ เอาไหมครับพี่น้อง มา เอาเหยื่อมาครับ
อุ้ย นี่คือเดียวบ่
บ่ บ่ มีเป็นเพื่อ มีเป็นเพื่อ เอาไหม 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 นี่ บ่อนนี่ พี่น้องอาจจะจำได้อยู่ที่ว่าผมว่ามันเป็นหมายเด็ด หมายปะทอนี่นะพี่น้อง ขนาดผมฟ้าวยกขึ้นได้ ยังหลุดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ผัดมีเอาด่างตบมา เขาเอาด่างตบมาผัดมีหมานได้พี่น้องเอ้ย จักมันเป็นเอาเลยได้ เมื่อเลยเอาด่างตบมาผัดมีหมาน ก็ผมละมีเอามานะ เอาไหม ไป โอ้ย
หัวใจจะวาย
หามเลย ดีนหมดได้เลยนี่ โอ้ ตกเจอหยาบหนึ่งพี่น้อง นึกว่าเจอของแท้แล้วสันโด โอ้ ดิ้นหมดเด้เดี๋ยวนี้ ถอยดู ไป ลุยกันต่อพี่น้อง นี่พี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้ว นี่ นี่ ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้อง เดี๋ยวฟ้าวเอาขึ้นก่อนเด้อ เดี๋ยวฟ้าวเอาขึ้นก่อน มันละหลุด นี่ พี่น้อง ปลาค่อน้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับผม กินเลิกอยู่บ่เนาะนี่เนาะ โอ้ กินเลิกขนาดพี่น้องเอ้ย กินเลิกขนาดพู อยู่แต่คอพู คีมก็มีแต่มา โอ้ เอ็ดอะไรเนาะ เอ้า คาเบ็ดไปคืนนี้ก่อน อันหลายๆ นี่มีแม่นปลาเด้อพี่น้องเด้อ หอยเด้อ <laughs> เก็บหอยพร้อมได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ไป ลุยต่อ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้กู้เบ็ดมาเมิดคู่หลังละ มีกินเลยครับ มีกินเหยื่อเลย กินแต่เทื่อแรกพุ้นละ ปลาดุก แล้วก็มีกินอีกเลย เหยื่อก็คือเก่า มีร่อน <sighs> คลิปนี้ก็ถือว่าบ่ประสบผลสำเร็จปานเลย <coughs> ที่ผมตัดสินใจกู้เบ็ดมาก็คือว่า มื้ออื่นนี่คือละลุกยากพี่น้องเอ้ย ลอยเมื่อย ขุดเหยื่อก็เมื่อยพอแฮงละ ย่างถ่ายเหยื่อตามคันนากะสองสามรอบครับพี่น้อง โอ้ เมื่อย ลอย เอ็ดอากลากอยู่บัดนี้ โอ้ย โอ้ย ตกหัวคันนา ขาลอยหมดละพี่น้องเอ้ย นี่ บ่ เหยื่อก็คือเก่า ปลาค่อสองโต แล้วก็ปลาดุก ปลาดุกตัวนั้นก็หลุดพี่น้องเอ้ย อันที่หลายๆ นี่หอยเด้อ <laughs> นี่แม่นปลาเด้ เอาหอยมือไว้ก้อยกินพี่น้องเอ้ย ก้อยกินพร้อม แล้วก็ว่าเอาไปเสิร์ฟตุ้มปลาเอี้ยนพร้อม นี่ หอยเสือ หลายอยู่แล้ว หอยเสือ มีอึด หอย อ่ะ โอเคครับ ผมต้องขอตัวล่ำลาไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามักกะซอยกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่ กดติดตามให้แหน่ เพื่อจะได้แต่ละคลิปเนี่ย โอ้โห ยากขนาดพี่น้องเอ้ย คลิปกะเอ็ดยากพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ